สวัสดีครับพบกับผมนะครับ DoctorFirst ArcheryClinic วันนี้ ก็ได้ตามจะไปทำตามสัญญาแล้วนะครับ ก็ทดสอบตัว Liquid Damper นะที่พี่โดมให้มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันมีอะไรบ้าง โดยใช้คันนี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 ้นะครับผม นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปที่สนามกัน ลองใช้ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นก่อนตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือเป็น default เป็น blank นะครับก็คือเป็นอันนี้ หลังจากนั้นก็คือมาทดสอบพวกลูกพวกนี้นะครับ ทั้งหมดมี5แบบ ซึ่งผมไม่ทราบเหมือนกันว่าข้างในเป็นอะไร เดี๋ยวให้พี่โดมมาเฉลยนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไง ตัวไหนโอเคครับผม โอเคครับไปกันเลย ครับผม ครับตอนนี้ก็อยู่ที่สนามแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ Liquid Damper ที่พี่โดมให้มาทดสอบนะครับนี่ นะครับจำนวน 5 ก้อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะทดสอบกับการยิงหน้าเป้าแล้วกันนะครับ เพราะจะได้โฟกัสกับแรงสั่นแล้วก็การซัดแรงของตัว damper มันจะค่อนข้างเยอะอ่ะเดี๋ยว ผมไปพูดอันนี้ให้ฟังแล้วกันนะในที่ร้านดีกว่าว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวทดลองเลย น่าจะนานแหละวันนี้ <laughs> ขอบคุณครับ นี่นะครับ วันนี้ที่จะมาทดสอบที่บอกให้ดูก็คือวันนี้ใช้คัน ตัว CD Archery นะครับผมตัว WF25 เนี่ย ตัว test Liquid Damper ให้กับพี่โดมนะครับผมก็วันนี้จะ test ทั้งหมด 5 ลูกนะครับ Liquid Damper แล้วก็เป็น blank ก็คือของผม 1 ลูกนะครับ เป็น weight ธรรมดา ทีเนี้ยผมจะใช้วิธีการยิงนะครับ ชุดละ 6 ลูก นะครับทำทั้งหมด 3 ซ้ำ นะครับยิงเยอะมากเลย เดี๋ยวเราลองดู feeling กันว่า จริงๆแล้วเนี่ยตัว Liquid Damper นะครับ ตัวไหนที่มันโอเคที่สุดนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปผลกัน อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนทดสอบว่าทดดูผมยิงไงยิงหน้าเป้านะครับผม มา จับแบบปกติเลยนะครับ ตี under ติดใต้ลูกเลย ที่ยิงหน้าเป้านี่ด้วยเหตุผลที่ว่าผมจะจับ feeling ของการซับแรงของตัว damper นะครับ จะไม่โฟกัสที่อื่นเลย โฟกัสกับตัวคันอย่างเดียว นะครับก็ยิงประมาณนี้เดี๋ยวผมจะต้องยิงอีกหลายชุดเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้ผมก็จะยิงไปแค่หน้าเป้าแค่นี้อ่ะซูมดูครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรอสรุปผลแล้วกันเพราะผมต้องยิงอีกเยอะโอเคครับ อ่ะเนี่ยเรากลับมาแล้วนะครับว่า ผลการทดสอบเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่า feeling ให้ฟังก่อนนะครับด้วยคันนี้นะครับผม feeling ของเขาคือ ด้วยตัวคันเองเนี่ยมันจะสะเทือนมากนะครับเป็นคันที่ aggressive แล้วก็กระแทกกระทั้นมากๆซึ่งพอทดลองใส่ตัวปกติตัวของผมนะครับเข้าไปเนี่ยซึ่งน้ำหนักใกล้เคียงกันเนื้อผมเซตน้ำหนักให้เท่ากัน นะครับผม แรงสั่น สะเทือนแล้วก็การกระพือนะครับกระพือเนี่ยเยอะเยอะทุกอันทุกอันกระพือเยอะเพราะมันไม่ได้ซับตัวแรงกระพือเวลายิงไปฮู้อย่างเงี้ยมันแรงมากทีนี้ตัวที่มันซับคืออะไรมันซับตัว คลื่นที่มีความถี่สูงๆนะครับที่มันเป็นแรงจี๊ดสั่นจี๊ดเล็กๆอะครับตัวเนี้ยหายไปนะครับเทียบกับตัวนี้นะพวกนี้หายไป แต่ มันมี5เบอร์ถูกไหมครับผมแยกกลุ่มอย่างนี้ ที่ผมทดสอบนะครับผมจับ feeling โดยการยิงค่อนข้างเยอะนะแต่ยิงหน้าเป้าจับ feeling มันอย่างเดียวมันจะมีเบอร์ที่ใกล้กันก็คือ5กับ1นะครับผมไม่รู้เขาใส่อะไรมาแต่อันเนี้ย ลดแรงเล็กๆได้นะครับแรงเขาเรียกแรงสั่นที่ไม่รุนแรงมากแต่เป็นคลื่นพวกความถี่สูงนะครับอันนี้ลดได้ ส่วนอันเนี้ย อีก3อันนะครับใกล้เคียงกันเบอร์2 3 4นะครับตัวเนี้ยลด ตัว ความถี่สูงหรือคลื่นเล็กๆเล็กๆจี๊ดๆได้แล้วก็ลดอันแรงกระพืออันใหญ่ได้นิดหน่อย นะครับผมมองว่า อันนี้มันใกล้กันมากอยู่ที่สูตรของเขาผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าให้เลือกนะครับอันใดอันหนึ่งผมเลือกเบอร์3ผมไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขาใส่อะไรมาเบอร์4เนี่ยใกล้เคียงหมดเบอร์3เบอร์4เนี่ยใกล้กันเบอร์2ใกล้กันแต่ผมชอบ feeling เบอร์3นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวต้องมาดูแล้วกันรายละเอียดยังไงรอให้ คนทำมาเฉลยก่อนว่าข้างในใส่อะไรแตกต่างกันยังไงแต่ถามว่าดีกว่าไอ้ ตัวเหล็กตันๆในอลูมิเนียมตันๆนี้เยอะไหมดีกว่าครับดีกว่ามันไม่สะสมแรงเลยแรงขนาด แรงที่เป็นไม่ได้แรงกระพือพือครับแรงอันเล็กๆเนี่ยตรงนี้จี๊ดหายไปโอเคครับมันไม่จี่มือมันไม่สะเทือนมากมาถึงมือนะครับมันจะเหลือแต่แรงใหญ่ๆพึบๆๆเท่านั้น นะครับโอเค ถ้าอย่างนั้นก็ ลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม